มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขาจะเขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวันเจ็ดโมงเช้าถึง5้าโมงเย็นบางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถบางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงินตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษาบางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ก็พอเพียงแล้วปัจจุบันของคนนั้นก็ชีวิตย่ำแย่อยู่ที่เดิมบางคนบอกว่าความสุขไม่ได้วัดกันที่เงินผมเห็น่าตาว่าเขาต้องขับรถมอเตอร์ไซค์พาลูกแปดเดือนตากแดด พูดคำนี้ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้นเกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าไม่คิดจะพยายามเพื่อใครเลยอย่ามีลูกจะมีเมียอย่าให้ใครต้องมาตกละกรมลาบากกับคนไม่เอาไหนเราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นทําผลงานให้ดีกว่าเมื่อวานอย่าใช้คําว่าพอเพียงมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองดูดีเพื่อไม่ต้องการทําอะไรมากกว่าเดิมถ้ายังเป็นหนี้มีภาระมากมายอย่าบอกว่าพอเพียงตัวเองบอกว่าพอเพียงถามคนในครอบครัวหรือยังพอเพียงคือไม่เกินตัว